กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ไอ ดี ของแอดมินนะคะ แอดมาได้นะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะจ๊ะ ส่วนอันนี้นะคะ ทำความเข้าใจก่อนเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็เขียนไว้ให้นะคะ แนวทางเข้านะคะ ล่างนะคะ เก้าเจ็ด นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เก้าเจ็ด ตัววิ่งเก้ามานะคะ ชุดวินนะคะ สามหนึ่ง นะคะ แอดมินจับสามมาหลายคู่นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ สองสี่บนนะคะ สองสี่บนเข้านะคะ พี่น้องดูเขียนตั้งสองรอบ สองสี่สี่สองนะคะ สงสัยเมาตัวเลขนะคะ สอนนักเรียนเยอะเกินไปนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ เผื่อจะได้ตีออกมาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ๋า ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ งวดนี้น่าจะเป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หลุดไปสองงวดนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะ แอดมินทำมานะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะ ถ้าแอดมินสอนวิธีคำนวณก็คลิปจะยาวไปนะคะ แอดมินก็เลย คำนวณเสร็จแล้วนะคะ ก็แค่มาจดลงแค่นั้นนะคะ ตัวเลขของแอดมินนะคะ ก็จะเป็น ตัวที่แอดมินคำนวณเองนะคะ แอดมินไม่ได้เอาสถิตินะคะ สถิติย้อนหลังมานะคะ ทุกครั้งนะคะที่แอดมินลงเป็นสูตรคำนวณเองหรือเป็นสูตรคำนวณนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณขึ้นมาเองนะคะ สำหรับชุดวินนะคะ ก็จะมี มีสี่นะคะ มีศูนย์มีหนึ่ง มีหกนะคะ แล้วก็ห้า เก้านะคะ ชุดวีน ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ศูนย์นะคะ ศูนย์กับหกนะคะ เราก็มาเจาะศูนย์กันนะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ ส่วนเด่นหกนะคะ ก็จะมีหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ หกสี่สี่หกนะคะ หกเก้าเก้าหกนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเขียนตัวแปลงนิดนึงนะคะพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะ เอาตัวนี้ก็เก้าศูนย์ไปด้วยนะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะก็จะมี สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ เก้าสี่สี่เก้านะคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ สองสี่สี่เจ็ดนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมี เก้าเก้านะคะ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ หกหกนะคะ แล้วก็จะเป็นห้าห้านะคะเบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหกสี่ เก้าสี่นะคะ สี่ศูนย์ หกเก้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็จะเป็น สี่หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า